หัวกล่องนะครับสามหลังนี้นะครับ ราคาไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับว่าทำไมราคาถึงไม่เท่ากันนะครับผม ติดตามชมครับผม ก็วันนี้นะครับจะพามาชมนะครับผม เตียงหัวกล่องนะครับผมสามหลังนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น งานสุโขทัยนะครับนี่ครับดูแผ่นพื้นครับขัดทาให้เป็นอย่างดีนะครับสวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ลายไม้สวยๆโดดเด่นมากนะครับ อันนี้คือหัวครับ นี่นะครับดูรายละเอียดครับแล้วก็ดูเก้ครับผมด้านนงด้านในขัดทาให้หมดนะครับ เก้เดี๋ยวให้ช่างแม็กดึงออกมาให้ดูครับนี่ดูด้านล่างครับพลิกด้านล่างด้วยนะช่างแม็ก ข้างล่างอีก ครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปดูหลังที่สองครับผม ลืมบอกราคาครับตัวนี้หลังนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ 18,900 บาทนะครับมาดูหลังที่สองครับ หลังนี้6 ฟุตเหมือนกันนะครับ ขนาด6 ฟุตเหมือนกันตัวนี้จะถูกกว่านะครับตัวนี้ 16,500 นะครับแต่เป็นหัวที่ใหญ่กว่านะครับแผ่นพื้นก็จะประมาณนี้ครับ งานตัวนี้จะไม่ละเอียดเท่าหลังนี้นะครับผมงานหลังนี้จะละเอียดกว่านะครับผม ถ้าชอบแบบไหนก็ลองทักสอบถามกันเข้ามาดูได้นะครับ นี่นะครับ 16,500 บาทเท่านั้นนะครับหลังนี้ราคาประหยัดนะครับผม เป็นไม้สักเกรด A นะครับผมนี่ครับไม้สักเกรด A สวยๆครับ คุณภาพดีมีบริการหลังการขายนะครับ แล้วก็มาดูอีกหลังหนึ่งครับตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่นะครับผม ไม้ประดู่ตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่ทั้งหลังเลยนะครับ นี่นะครับดูงานครับ ไม้ประดู่สวยๆกันเลยครับ หลังนี้หายากนะครับลายเขาจะเหมือนไม้พยุงเลยนะครับผม นี่นะครับ ลายสวยโดดเด่นครับเดี๋ยวช่างแม็กเปิดประตูให้ดูนะครับผม นี่มีประตูนะครับ นี่ด้านในครับ ก็มีเก๊ะนะครับนี่ มีกุญแจล็อกนะครับผม ประมาณนี้เลยครับ นี่นะครับให้ดูนะครับเปรียบเทียบกันเลยครับสามหลังนะครับ ชอบหลังไหนครับ เปรียบเทียบได้เลย ชอบหลังไหนทักมาได้เลยก็มาดูจุดแรกเลยนะครับผมตอนนี้ความแตกต่างนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับอันนี้จะมีคานกลางให้นะครับผม มีคานกลางให้นะครับ แล้วก็มาดูอีกหลังนึงนะครับ หลังนี้จะไม่มีคานกลางนะครับผม นี่ครับความแตกต่างจุดแรกนะครับผม แล้วก็มาดูความแตกต่างจุดที่สองครับอันนี้นะครับจะเป็นแผ่นนะครับนี่ แผ่นพื้นตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูแผ่นพื้นอีกหลังนี้นะครับผมนี่ครับ จะต่างกันนะครับลายมงลายไม้นะครับแล้วก็ดูด้านล่างครับ นี่ครับ ด้านล่างอันนี้จะขัดทาให้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ครับ ขัดทาให้เป็นอย่างดีนะ ด้านล่างนะ แล้วก็ดูอีกหลังหนึ่งครับ ดูอีกตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ขัดทาให้นะครับ ผมด้านล่างนะครับ ผมความแตกต่างกันนะครับ จุดที่สองนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ นี่คานก็ไม่ได้ทานะครับ จะทาแต่สีไว้นะครับ ผม โอเคครับ แล้วก็จุดที่สามนะครับ ดูเนื้อไม้นะครับ ผมนี่ครับ เนื้อไม้จะแตกต่างกันนะครับ ผมลายจะต่างกันนะครับ ความสวยความโดดเด่นก็ต่างกันนะครับ ผม นี่นะครับ ก็ดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ต่างกันนะครับ ผม ไม้จะได้อายุกว่ากันนะครับ